สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ววันหยุด นานๆมาทีอาทิตย์ละครั้งช่วงนี้เพราะว่าอากาศหนาวไม่ค่อยได้ออกไปไหน จะออกไปอยู่ก็แค่แป๊บเดียวค่ะ ไม่ได้แบบไปเดินเออระเหยมันหนาว พอดีนี่ก็จะมาเล่าให้ทุกคนฟังว่ามีไม่ใช่ถึงเวลาที่จะไปต่อวีซ่า วีซ่าหมดเดือน วีซ่า3 ปี ที่สาวโคราชใช่อยู่คือวีซ่า3 ปีตอนนี้ แล้วก็มันจะหมดเดือนเมษา ที่นี่เขาให้ไปทำการต่อล่วงหน้าได้3 เดือน นี่ก็ครบมกรามีนาเมษา มกรากุมภามีนาเมษา ก็ช่วงเนี้ยค่ะกำลังเตรียมเอกสารจะไป นี่ค่ะ รายละเอียดเอกสารที่ว่าต้องเตรียมไปต่อวีซ่าครั้งต่อไปนี่สาวโคราชจะขอวีซ่าเขาเรียกว่าอะไร วีซ่าถาวรเนี่ยนั่นแหละ5 ปีนะประมาณก็เพิ่งเคยจะทำนี่แหละค่ะ เพราะว่าก่อนๆนี่จะทำตาม step คือวีซ่า1 ปี1 ปีแล้วก็พอ1 ปีจบก็มาต่อ3 ปี3 ปีจบกันนี่คือครั้งที่3จะขอวีซ่า5 ปี ก็มีเอกสารอะไรบ้าง ก็เตรียม เดี๋ยวไปดูกัน นี่ค่ะทุกคน นี่เป็นที่ติ๊กติ๊กเอาไว้นี่คือได้ครบแล้ว ก็จะมีอันที่หนึ่งพาสปอร์ตของเรา แล้วก็อันที่สองใบเกิด ใบเกิดอันนี้คือรูปถ่าย รูปถ่ายขนาดเท่านี้ ไม่รู้กี่ใบสองใบมั้ง น่าจะ แล้วก็อันนี้คืออะไร คือวีซ่าอันเก่าค่ะเนี่ย วีซ่าอันเก่า แล้วก็ใบประกันสุขภาพหรือว่า เขาเรียกว่าอะไร บัตรสิทธิ์รักษาสุขภาพ ที่เราใช้อยู่ แล้วก็ต่อไปคือสลิปเงินเดือน Lohnzettel สลิปเงินเดือน แล้วก็เงินในบัญชี เงินในบัญชีที่เรามีอยู่ แล้วอันนี้คือใบจบการศึกษาของ B1 ถ้าเทียบกับเมืองไทยก็น่าจะประมาณ A1 A2 แล้วก็ B1 น่าจะประมาณป.3 เนาะ <laughs> เนี่ยค่ะ ต้องมีใบจบ ไปด้วย แล้วก็อันนี้คือใบจดทะเบียน ใบแต่งงาน ใบจดทะเบียน ใบทะเบียนสมรสใบทะเบียนสมรส เรียกชื่อที่ถูก ก็มีอยู่แค่1 2 3 4 5 6 7 8 9แต่ว่าเท่าที่ดูในรายละเอียด search ดูในอินเทอร์เน็ตค่ะ แค่นี้ แต่พอไปต่อจริงๆแล้วไม่รู้ว่าเขาจะเอาอะไรเพิ่มก็ค่อยหามาเติมทีหลัง ส่งอีเมลให้เขาทีหลัง อันนี้ที่มี นี่คือแบบฟอร์มที่เราจะกรอกขอวีซ่าค่ะ มันเป็น Daueraufenthalt คือวีซ่าถาวร ที่พักถาวร วีซ่าที่พักถาวร นี่ก็กรอกรายละเอียด ทั้งหมด ใบที่สอง มีหน้าหลังบ่ บ่มี สอง สาม สี่ พุ่นน่ะ สี่ใบ บ่แม่นห้าใบเนี่ย <laughs> หลายใบอยู่นะนี่ อุ้ย หลายใบอ่ะ ห้าหกใบ เจ็ดใบ เดี๋ยวดูใบสุดท้าย หก แปด เก้าใบ แปด เก้าใบ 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 กรอกรายละเอียดให้หมด แล้วก็เตรียมเอกสาร โอ้ อันนี้เป็นให้กรอกด้วยว่าศึกษาที่ไหน เรียนโรงเรียนไหน จบชั้นอะไร นี่มีอีกสอง แล้วอันนี้คือจะให้ดูแบบห่างๆ <laughs> นี่ คือใบเกิด ใบ statement statement ของบัญชีธนาคาร แล้วก็มีพาสปอร์ต มีรูปถ่าย นี่ค่ะ เตรียมไว้หมดแล้ว นี่ก็เป็นใบสลิปเงินเดือน อันนี้ก็จะเป็นใบทะเบียนสมรส แล้วอันนี้คือวุฒิการศึกษามีแล้ว B1 ถ่ายเอกสารให้เรียบร้อย เตรียมไปให้พร้อม แล้วเอกสารเยอะแยะ เตรียมไว้เรียบร้อย ก็มีแต่พระเอกแหละช่วยดูช่วยแลให้ ถ้าทำเองก็คงยังทำไม่เป็นค่ะ ยังไม่รู้ <laughs> ต้องศึกษา ศึกษาไปมาอยู่เมืองนอกค่อยๆเรียนค่อยๆรู้ไปเนาะ นี่ค่ะก็เป็นอะไรเล็กๆน้อยๆเอามาบอกเล่าให้ทุกคนฟังว่าช่วงนี้ก็กำลังเตรียมเอกสารไปต่อวีซ่า เดี๋ยวพอกรอกข้อมูลแบบฟอร์มเรียบร้อย อาทิตย์หน้าก็จะไปยื่น เดี๋ยวถ้าผลสรุปเป็นยังไง เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังค่ะ ว่าได้วีซ่าไหมรอนานไหม หรือว่ามีระหว่างทางที่รอเขาต้องการเอกสารอะไรเพิ่ม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทุกคนฟังเด้อ วันนี้ก็ไปแล้วค่ะวันนี้ อากาศข้างนอกก็หนาวนะ เดี๋ยวดูว่ากี่องศา ก็3องศาข้างนอกค่ะ เมื่อเช้านี่ก็ออกไปมาแล้ว ไปหมอนัดไปโรงพยาบาล ก็ไปเซิร์ฟมาแล้ว 3องศา แล้วก็จะมีหิมะโปรยนิดหน่อย แต่ว่าไม่เยอะ ว่าจะถ่ายทุกคนเห็น แต่มันนิดเดียวเกิน ให้มันเยอะๆก่อนแล้วค่อยถ่าย มันมองไม่เห็นถ้าถ่ายวิดีโอ โอเคละค่ะ ไปแล้ววันนี้ เจอกันคลิปหน้า อาทิตย์หน้า หรืออาจจะเร็วกว่านั้น ยังไม่รู้ ก็คอยดูว่าจะได้มีทำอะไรใหม่ๆ แล้วจะมาถ่ายวิดีโอให้ทุกคนเห็น ทุกคนดูเนาะ โอเคละค่ะ เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย